สวัสดีครับจากเพจเครื่องมือช่างครับวันนี้นะครับผมมีสินค้ามารีวิวแนะนำลูกค้านะครับ วันนี้นะครับผมมีตู้ชาร์จแบตนะครับมาลดราคาสุดๆเลยนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นตู้ สามสิบ แอมป์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สามารถชาร์จได้ตั้งแต่ หก โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับราคาลดสุดๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคานี้พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับท่านใดสนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับใต้คลิปใต้โพสต์หรือทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มาดูตัวสินค้านะครับ ตัวสินค้าจะมี ตัวนี้จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ จะมีบอกนะครับวิธีการใช้งานข้อควรระวังนะครับวิธีการชาร์จ ให้ลูกค้าดูชัดเจนนะครับใช้งานง่ายครับรุ่นนี้เสียบปลั๊กไฟบ้านเราใช้งานได้เลยนะครับ สามารถ ชาร์จได้ตั้งแต่ หก โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มาดูตัวสินค้านะครับตัวสินค้ามามาดูรอบๆกันก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นระบายอากาศนะครับรูระบายอากาศ สามารถชาร์จได้ทั้งวันนะครับมีสองฝั่งเลยนะครับ ข้างบนจะมีหูจับหูหิ้วให้นะครับหิ้วไปไหนมาไหนได้สบายนะครับน้ำหนักก็ สามถึงสี่ กิโลนะครับรุ่นนี้ไม่หนักนะครับ ข้างหน้านะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับโวลต์นะครับถ้าแบตเรา สิบสอง โวลต์เราก็ปรับมาที่ สิบสอง โวลต์นะครับถ้า หก โวลต์ก็ปรับไปที่ หก โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นฟิวส์นะครับตัวนี้เป็นตัด auto นะครับถ้าเกิดเราชาร์จผิดนะครับสวิตช์จะตัด auto ให้นะครับเครื่องยังไม่เสียหายนะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่ม ปุ่มไฟนะครับปุ่มกระแสไฟออกเป็น เอ ซี นะครับ เป็น สิบสอง โวลต์แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับความแรงของไฟนะครับเวลาเราชาร์จนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการชาร์จให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับอ่าเราคีบใส่กับขั้วบวกนะครับ แบตลูกนี้เป็นแบตสิบสอง โวลต์นะครับเป็นแบตลูกใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับ วิธีการชาร์จนะครับเราก็เปิดมาที่ สิบสอง โวลต์นะครับ เปิดมาที่ สิบสอง โวลต์นะครับ เปิดสวิตช์นะครับเครื่องทำงานนะครับเข็มจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นความแรง ถ้าเราอยากให้แบต เต็มเร็วนะครับเราก็ปรับขึ้นมานะครับ ถ้าจะให้ชาร์จแบบปกติก็อยู่ตรงกลางนะครับ จะอยู่แบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ชาร์จได้กับแบตทุกรุ่นนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับท่านใดสนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปใต้โพสต์หรือทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ